ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้พบกับผมอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผม นะฮะ เดี๋ยววันนี้ค่ำๆวันนี้ผมมีไม้มาแบ่งปันนะท่านผู้ชม มีมาแปดกับแปดแปดถาดนะฮะเดี๋ยวแบ่งปันนะฮะมีทั้งไม้ใหม่มา เอ่อราคากันเองนะครับผมเป็นไม้เทพๆเรานะฮะ ไม้ ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ทำจำนวนออกมาน้อยนะฮะ เดี๋ยว เรามาเริ่มต้นจาก เอานี่ก่อนเลยเนาะท่านผู้ชม นะพี่ใหญ่เขานะฮะท่านผู้ชม อ่ะ ตัวนี้เป็นบัวกันหานะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวค่อยๆให้ดูนะ นะครับ ครับ บัวกันหาต้นนี้นะท่านผู้ชมเปิดให้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับบัวกันหากระถางนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ ฟอร์มรากเขาจะเดินดีๆนะครับผมนะฮะ ครับผมแบ่งปันให้ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผม นะกระถางนี้นะท่านผู้ชมกระถางนี้เป็นเอ่อ เป็นน้ำเมืองนนท์นะท่านผู้ชม กระถางนี้น้ำเมืองนนท์นะฮะ ผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมหน้าเมืองนนท์หน้าเทพต้นนี้นะ ต่อมาต้นนี้กระถางนี้เป็น รักเอ่ยครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผม รักเอ่ยนะฮะ หลอดใหม่เปิดมาแล้วครับผมนะ สวยจริงๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมต่อมาเป็นงามวงวานท่านผู้ชมงามวงวานใบกลมดิกเลยนะ วันนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นวันเสาร์ครับผม วันเสาร์ท่านผู้ชม วันเสาร์ต้นนี้นะรู้ราคากันอยู่นะครับว่าวันเสาร์นะฮะ อ่าว่าราคาประมาณไหนนี่ไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกระถางนี้นะ นะครับ ใครที่ยังอยากได้แต่ไม่มีนะครับมัน เล่นกันแพงเหลือเกินนะฮะ เกือบ สามพัน นะฮะฟอร์มนี้ แต่วันนี้ได้มาถูกนะครับผมเออ พี่นะแบ่งมาให้นะครับผมเอ้า เป็นเอ่อเพชรจรัสแสงครับผมเพชรจรัสแสงวันนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผมนะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมเป็นเอ่อ มณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผม ดูกว่าดูเขาเปิดด่างนะฮะเปิดป้ายมานะฮะ กระถางนี้นะท่านผู้ชม เอ่อวันนี้เปิดให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม สองพันเก้าร้อย บาทครับผมนะครับ เอารักเอยครับผม อีกหนึ่งกระถางนะครับผมรักเอยนะครับผม ป้าย สีเหลืองเลยนะครับผมสีขาวเลยฮะแล้วท่านผู้ชม หลอดใหม่มาเหลืองทองเลยครับผมนะ วันนี้นะครับผมวันนี้ให้ สองพันเก้าร้อย บาทครับผมรักเอ่ยกระถางนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม เอาต่อมานะฮะ เอาล่อรักเอ่ยต่อเลยครับผมวันนี้กระถางนี้นะไซส์ใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชมดูจากกระถางเมื่อกี้นะฮะวันนี้ให้ สามพันสองร้อย บาท ไม่มีหลุดป้ายครับผมนะครับโคตรสวยครับผมกระถางนี้ สามพันสองร้อย บาทรักเอ่ยนะ ต่อมาเป็นเอ่อ อ่าลูกเจ้าวังนะลูกเจ้าวังเป็นบอนป้ายนะครับลูกเจ้าวังกับเจ้าสัว นะครับ ฟอร์มกำลังเลี้ยงเลยท่านผู้ชมนะวันนี้เปิดให้เบาๆครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมลูกเจ้าวังกับเจ้าสัวสองกระถางนี้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นลูกสีวุ้นปื้มนะครับผมเปิดด่างมาอีกแล้วครับผมนะวันนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับผมโอ้ยแต่ต้นนี้สวยนะท่านผู้ชม อ่ะกระถางนี้นะเป็นเอ่อ ราหูล้อมเพชรนะครับผมราหูล้อมเพชรเป็นไม้ที่หาโคตรยากครับผม นะฮะ กว่าจะได้มานะแบ่งปันให้นะฮะ พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเลยครับผมแปดร้อยบาทครับผมนะ เอาไปเลยเอา เกาะเกร็ดตัวนี้เป็นเจนสองนะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะครับผมผมก็ รับมาเจนสองครับผมเบาๆครับ วันนี้เปิดให้ที่เจ็ดร้อยบาทครับผมเจนสองหลอดใหม่มาแล้วครับผมเหลืองปนเขียวมาเลยนะท่านผู้ชมเจ็ดร้อยบาทครับผมอ่ะ เป็นฉัตรธินกรนะครับผมฉัตรธินกรดูกันชัดๆนะครับผม ก็ถางห้านะ เปิดถางห้าโอ้ติดป้ายนี่มา อ่ะหลอดใหม่มาแล้วด้วยนะท่านผู้ชมพันหกร้อยบาท อ๋อ ตัวนี้เป็นคุ้มทรัพย์เปิดด่างมาแล้วท่านผู้ชมคุ้มทรัพย์เปิดด่างมาแล้วครับผมนะวันนี้ให้เจ็ดร้อยบาทครับผมคุ้มทรัพย์นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นคุณสีสีคุณปื้มเลย เปิดด่างมาเยอะจัดเลย กำลังเก่งเลยท่านผู้ชม นะ ก็ ดูเอานะครับผมราคาเบาๆครับผมอ่ะห้าร้อยบาทครับผมนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นบอนป้ายเช่นกันนะครับผมเป็นบอนของอาจารย์ปอนะฮะ นะครับวันนี้ให้สามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางนี้นะฮะ สวยนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นน้ำหมากครับผมน้ำหมากโบราณนะฮะชื่อของเขานะ น้ำหมากโบราณท่านผู้ชมเป็นบอนป้ายนะเป็นบอนโบราณบอนใบกลมดิกเลยครับผม ที่แรกผมนึกว่าน้องวันเสาร์เหมือนกัน นะฮะหลอดใหม่เขาท่านผู้ชมมาแล้วนะ ต้นเนี้ย ถ้าใหญ่ขึ้นแล้วก็จะสวยนะครับผม เขาจะ ป้ายเหมือนแบบ สุดปรารถนาอะไรนะครับผม แต่คราวนี้ใบเขาต่างกันคราวนี้ใบเขากลมครับผม ไอ้สมปรารถนานะครับผม <laughs> นะ อ่ะต้นนี้ครับเป็นบอนที่สวยงามครับผมเปิดเก้าร้อยบาทครับผมนะฮะ เอาเจ้าเหลาครับผมเจ้าเหลาวันนี้มาพันสองร้อยบาทครับผม หลอดใหม่มาเช้งกระเดะแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางให้นะครับผมนะถ้ายังไม่ยังไม่ไปนะ เอ้า พันสองร้อยบาทหาดเจ้าเหลาของน้องตี เอามณีล้อมเพชรครับผมมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับผม ท่านผู้ชม นะ ดูความสวยของเขานะครับ เปิดด่างมานะฮะท่านผู้ชม กำลังสวยกำลังเลี้ยงเลยนะครับผมนะวันนี้ให้อยู่ที่เอ้าสองพันเก้าร้อยบาทครับผมกระถางนี้นะครับ นะสองพันเก้าร้อยบาทครับผม มณีล้อมเพชรนะครับผม ต่อมาเป็นเอ่อปัทมราชนะครับผมปัทมราชนะครับผมเป็นไม้ใหม่ไม้ใบกลมเรานะครับผม ที่แรกผมนึกว่า ลูกเจ้า ราชาวดีที่ ปัทมราชนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่พันสี่ร้อยบาทครับผมปัทมราชอันนี้เป็นลูกสีคุณปื้มนะครับผมนะฮะเปิดด่างมาหลายใบแล้วครับผมนะครับวันนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม เก้าทับผมเหลืออยู่หนึ่งกระถางนะท่านผู้ชมเก้าทับหน้าเทพครับผมนะเหลืออยู่หนึ่งกระถางหลอดใหม่มาโทนเหลืองนะครับผมป้ายเหลืองนะครับผมนะฮะ ยังไม่ค่อยขี้เอาเดี๋ยวท่านท่านผู้ชมดูนะเอ้า วันนี้เอาไปครับผมพันเก้าร้อยบาทครับผมนะพันเก้าร้อยบาท นะเก้าทับหน้าเทพตัวนี้ ต่อมาเป็นเจนสอง เจนสองไซส์ใหญ่กระถางห้านะครับผม นะฮะโอ้ยท่านผู้ชมผมจะให้ดูดูหลอดเขา โอ้โห สุดสวย สุดสวยมาแล้วนะวันนี้ให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทครับผมเจนสอง นะฮะกระถางห้าต้นนี้นะครับพันหกร้อยบาทครับผมโอ้โห แจ่มเอาเพชรจรัสแสงต้นนี้ท่านท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะฮะ เอาวันนี้ให้พันหกร้อยบาทครับผมพันหกร้อยบาทครับผม นะเป็นไม้ใหม่นะครับเพชรจรัสแสง ที่หาป้ายสวยดุดันขนาดนี้นะฮะหน้าเทพนะครับผมพันหกร้อยบาทเอาท่านผู้ชมเจนสองอีกหนึ่งกระถางนะครับผมท่านผู้ชมเจนสองอีกหนึ่งกระถางอ่ะเป็นไงครับผม นะฮะ ป้ายอันนี้หลอดใหม่เขาท่านผู้ชม นะ วิ่งนำหน้าเขาเลยนะขึ้นสูงปิดกับเขาเลยนะครับกำลังโตกำลังเก่งนะ อยู่ในกระถางห้านะท่านผู้ชมวันนี้เปิดให้พันห้าร้อยบาทครับผมนะ <coughs> ตัวนี้เป็นไม้ของเออ เป็นไม้ด่างนะท่านผู้ชมอันนี้ด่างเหลืองนี่ด่างโทนเทานะแบงค์สั้นนะครับผม นะฮะติดป้ายเกือบทุกใบ นะฮะ กำลังเก่งครับผมวันนี้ให้เจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเอาทุนไปเลย <coughs> เอา ท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรต้นนี้นะ กระถางนี้วันนี้ผมให้อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทครับผมนะ สามพันหกร้อย บาทมณีแผงสวยนะโอ้ยหลอดใหม่ท่านผู้ชม ดูเอานะครับผม บอกได้เลยว่าด่างเทพนะครับผมหลอดใหม่มานะฮะผมอัดเลี้ยงแดดแดดอย่างดีครับผมนะฮะโอ้โหสามพันหกร้อยบาทท่านผู้ชมนะเอ้า ตัวนี้เป็นอ่า เพชรสี เพชรสีบุรพา นะ เป็นไม้ใหม่นะครับผม เอาหลอดใหม่มาครับผมท่านผู้ชมไม้แยกหน่อต้นนี้นะวันนี้ให้พันหกร้อยบาทครับผม ท่านผู้ชมดูนะฮะ รัตนารุ่งเรือง รัตนารุ่งเรืองฟอร์มนี้นะ ป้ายแบบเสถียรนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะ รัตนารุ่งเรืองต้นนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับผมเอาเอาไปเลยครับผมแบ่งปันกันครับผมโอ้โหดูด่างทุกใบครับผมท่านผู้ชม นะฮะ ด่างแบบเสถียรต้นนี้ต้นนี้น่าน่าทำตั้งแม่นะครับผมในบรรดาเจ้าของสวนจะรู้นะครับผมไม้ทรงนี้น่าทำตั้งแม่นะครับผมนะฮะ ต้นนี้นะ สามพันห้าร้อย บาทครับผมรัตนรุ่งเรืองไม่หาราคาเบากว่านี้ไม่ได้แล้วครับผมนะฮะอัษฎาวุธแบ่งให้นะครับผมเอ้าต้นนี้เป็นอ่า เทพสายลุงครับผมหน้านี้นะท่านผู้ชม อันนี้เปิดให้เบาๆครับผม หกร้อยบาท อ้าว กระถางนี้นะท่านผู้ชม เป็นทรัพย์พูนผลนะครับผม ท่านผู้ชมเอาไปลุ้นนะครับเดี๋ยวมีต้นคู่เขานะครับ ต้นคู่เขาผมคอกเดียวกันนะฮะแต่เดี๋ยวท้ายๆจะให้ดูนะครับ แต่ต้นนี้นะจริงๆแล้วอ่ะเขาป้ายอยู่ริมขอบนะครับผม นะฮะกล้องผมอาจจะไม่ดีพอไอ้หลอดใหม่นี่ก็ป้ายออกริมริมขอบแล้วครับ ต้นนี้ยังไงก็ป้ายอยู่แล้วครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่ เสด็จอีเก้งนะครับผม วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมนะฮะ แบ่งมาจากหนองกบนะครับผมเอากำไรหนึ่งร้อยบาทค่าส่งแบ่งปันกันนะฮะ อ้าวสาวนครชัยศรีท่านผู้ชมสาวนครชัยศรีไซส์นี้นะวันนี้เปิดให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทครับผมสาวนครชัยศรีนะครับไม้แยกหน่อตัวนี้ อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดไม้แยกหน่ออีกต้นนึงนะต้นนี้หน้าเทพครับผมนะครับ ต้นนี้หน้าเทพเลยนะท่านผู้ชม ดูนะดูการป้ายของเขาอันนี้ป้ายกระจายนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับผม ป้ายกระจายกระจายนะครับผมนะต้นนี้นะกระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับสองต้นที่ผมรับมาและหลอดใหม่ท่านผู้ชมวันนี้นะวันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับผม สามพันหกร้อย บาทแล้วครับผม <coughs> เอ้าเดี๋ยวดูกันชัดๆไม้ใหม่ครับผมวันนี้เปิดด่างมาแล้วครับผมเป็นไม้ไซส์ตั้งแม่แล้วนะครับผมนะ วันนี้นะวันนี้นะ อ่า ซับดียิ่งครับผมกระถางนี้นะครับผม ซับดียิ่งกระถางนี้วันนี้ให้อยู่ที่พัน แปดร้อยบาทครับผมพันแปดร้อยบาทนะอันนี้ไซส์ตั้งแม่แล้วนะครับผมนะอันนี้ติดป้ายออกเหลืองๆซับดียิ่งตัวนี้นะพันแปดร้อยบาทครับผม อ่ะ ต่อมาเป็นทับทิมทองครับผู้ชมทับทิมทองรู้ราคากันอยู่นะครับผมเอ้า โอ้นี่ ป้ายฮาร์ปเหลืองๆนะครับผม กระถางนี้นะ มือผมไม่ค่อยนิ่งนะต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับผม นะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> เย็น อ้าวทับทิมทองพันห้าร้อยบาทครับผม เอารักเอ่ยท่านผู้ชมรักเอ่ย หลอดใหม่มานี่เหลืองทองเลยนะครับผมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทครับผมรักเอ่ยกระถางนี้นะครับผม มณีล้อมเพชรท่านผู้ชมอ่ามืดค่ำแล้วเนาะ อ่ะ มืดค่ำแล้ววันนี้นะ มณีล้อมเพชรต้นนี้นะกระถางนี้นะ วันนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทครับผม สองพันสองร้อย บาทมณีหน้าหน้าดั้งเดิมนะครับผมมณีล้อมเพชรตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทครับผมนะ ต้นนี้นะ เป็นเวทมรกตครับผม ด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ ต้นนี้โตไวครับผมนะฮะ แต่เดิมเป็นไม้แยกหน่อนะครับ จะสูงอย่างนี้นะฮะ ต้นนี้ลงหัวแล้วเนี่ยครับผมนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนกระถางวันนี้ให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทครับผมนะฮะ อ้าวเป็นหมื่นล้านครับผม เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับผม เป็นในต้นนี้มันออก แปลกๆแผงๆนะฮะเศรษฐีหมื่นล้านนะครับผม นะฮะแต่เขาไม่เคยหลุดเชื้อป้ายครับผมนะครับ เจ็ดร้อยบาทท่านผู้ชมหมื่นล้าน เอาหลวงตาเมืองท่านผู้ชม หลวงตาเมืองกระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันนี้นะวันนี้ผมเขาเปิดด่างมาสวยขนาดนี้สวยกระจายครับผมวันนี้ให้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทครับผม สามพันสองร้อย บาทหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะฮะหลวงตาเมืองนะครับผม สามพันสองร้อย บาทนะครับผม เอ้าเป็น บุรุษสวรรค์ครับผมวันนี้ให้ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมบุรุษสวรรค์นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทหลอดใหม่มาสวยมามากเลยครับผมบุรุษสวรรค์เป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับผม ต้นนี้เป็นไม้ใหม่ครับผมวันนี้จะมา แนะนำนะครับผมนะฮะ ผมรับมาต้นนี้นะ สี่พันห้าร้อย บาท <laughs> ผมจะมาทำจำนวนนะครับ นะผมให้ท่านผู้ชมดูก่อน นะแต่ผมแอบแบ่งหน่อให้ต้นนี้นะครับมันมีอยู่สองหน่อนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม นะเดี๋ยวต้นนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมนะแต่ผมจะขายหน่อมันครับผมนะฮะ ผมแยกหน่อได้อาทิตย์กว่าแล้วครับผมนะ วันนี้นะวันนี้หน่อนี้นะครับผมผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผม นะเขาชื่อนาวาเอ็นนะครับผมนาวาเอ็นนะครับผมเป็นไม้ใหม่นะครับผมชื่อเรียกอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูนะท่านผู้ชมแต่เป็นไม้ใหม่นะครับผมนาวานาวาเอ็นนะครับผมนอเนนนะครับผมวอแหวนสลาไม่โทนะครับผมนาวาเอ็น <laughs> เป็นไม้ใหม่ที่บอกโหแพนด้ายกมือไหว้แล้วครับผมนะอ้าวกระถางนี้นะครับไซส์ใหญ่แล้วนะผมให้พันหกร้อยบาทครับผม แต่หน่อนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชม <laughs> เก่งแต่น้อยครับผมวันนี้ให้พันห้าร้อยบาทครับผมนาวาเอ็นนะครับผมเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นหน่อของต้นนี้นะท่านผู้ชมจะเรียกจะเรียกว่าแม่เขาผมก็มาเรียกไม่ได้เป็นพี่มันแล้วกันนะครับผมอันนี้น้องๆมันนะครับผมน้องๆแบ่งน้องๆอ่ะพันหกพันห้าท่านผู้ชมนาวาเอ็นนะครับผมเอารักเอ่ยท่านผู้ชมรักเอ่ย รักเอ่ยกระถางนี้นะครับวันนี้นะวันนี้ให้ สองพันหกร้อย บาทครับผม สองพันหกร้อย บาทครับผม อ้าวน้ำเมืองนนท์ครับผมท่านผู้ชมน้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะ วันนี้ กระถางนี้ให้ แปดร้อยบาทครับผมนะฮะไปลุ้นต่อนะครับ อันน้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห น้ำเมืองนนท์ต้นนี้ หลอดใหม่มาแล้วครับผมวันนี้นะครับให้ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับผม อ้าว เป็นไอ ศิลาหุ้มหุ้มทองนะครับหน้าเทพต้นนี้ วันนี้ให้ที่พันสามร้อยบาทครับผม เอาน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชมน้ำเมืองนนท์กระถางนี้นะโหมืดแล้วนะ อ้าววันนี้ให้ สองพัน บาทครับผม นี่ครับผมเป็นทรัพย์พูนผลครับผมท่านผู้ชม ทรัพย์พูนผลต้นนี้นะวันนี้ให้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทครับผม สี่พันหกร้อย บาทครับผม อ้าว ต้นนี้กระถางนี้นะครับมืดแล้วนะ วันนี้นะ รัตนาวดีนะครับเป็นบอนป้ายนะครับไม้ใหม่นะครับผมมีมาสองกระถางฮะ อ่ากระถางละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมนะฮะ อ้าวพัทยาท่านผู้ชม <coughs> พัทยาต้นนี้วันนี้ให้ห้าร้อยบาทครับผม รักเอยครับผมรักเอยกระถางนี้นะท่านผู้ชม วันนี้นะครับวันนี้ให้ สามพันสองร้อย นะครับผม อ้าวต้นนี้นะครับน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชม วันนี้ให้ สองพัน บาทครับผม อ้าวน้ำเมืองนนท์ต้นนี้หน้าเทพครับผมต้นสุดท้ายท่านผู้ชม นะหน้าเทพต้นนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ผมเปิดให้นะครับเปิดให้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทครับผม นะครับ ครับผม ช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้า นะครับผมสวัสดีครับ